วันพุธสัปดาห์ที่3เทศกาลปัสกา บทอ่านจากหนังสือกิจการอัครสาวก วันนั้นเกิดการเบียดเบียนพระศาสนจักรอย่างรุนแรงในกรุงเยรูซาเล็ม ทุกคนนอกจากบรรดาอัครสาวกกระจัดกระจายไปตามชนบท ในแคว้นยูเดียและซามาเรีย ผู้มีใจศรัทธาบางคนนำศพสเตเฟนไปฝัง และร่ำไห้คร่ำครวญถึงเขาอย่างมาก ส่วนซาโลออกรังควานพระศาสนจักรเข้าไปตามหมู่บ้านฉุดลากทั้งชายและหญิงไปจองจำไว้ในคุก บรรดาผู้ที่กระจัดกระจายไปเหล่านี้ออกไปยังที่ต่างๆประกาศพระวาจาเป็นข่าวดี ฟิลิปไปเมืองหนึ่งในแคว้นซามาเรียและประกาศเรื่องพระคริสตเจ้าให้ชาวเมืองนั้นฟัง ประชาชนที่ได้ฟังถ้อยคำของฟิลิป ได้เห็นเครื่องหมายอัศจรรย์ที่เขาทำก็พร้อมใจกันฟังคำสั่งสอนของเขา คนหลายคนที่ถูกปีศาจสิงอยู่ร้องเสียงดังแล้วปีศาจก็ออกไป คนอัมพาตและคนง่อยจำนวนมากหายจากโรค ประชาชนในเมืองนั้นจึงชื่นชมอย่างมาก บทอ่านจากพระวรสารนักบุญยอห์นบทที่ 6 ข้อ 35 ถึงข้อ 40 เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับประชาชนว่า เราเป็นปังแห่งชีวิตผู้ที่มาหาเราจะไม่หิวและผู้ที่เชื่อในเราจะไม่กระหายอีกเลย เราบอกท่านทั้งหลายแล้วว่าท่านเห็นเราแล้วแต่ไม่เชื่อ ทุกคนที่พระบิดาทรงมอบให้เราจะมาหาเรา และผู้ที่มาหาเราเราจะไม่ผลักไสไปเลย เพราะเราลงมาจากสวรรค์มิใช่เพื่อทำตามใจของเราแต่เพื่อทำตามพระประสงค์ของผู้ทรงส่งเรามา พระประสงค์ของผู้ทรงส่งเรามาก็คือ เราจะไม่สูญเสียผู้ใดที่พระองค์ทรงมอบให้แก่เรา แต่จะให้ผู้นั้นกลับคืนชีพในวันสุดท้าย พระประสงค์ของพระบิดาของเราก็คือทุกคนที่เห็นพระบุตรแล้วเชื่อในพระบุตรจะมีชีวิตนิรันดร และเราจะให้เขากลับคืนชีพในวันสุดท้าย